อืดจุกแน่นแสบร้อนท้องลมในท้องกรดไหลย้อนระยะที่หนึ่งจัดการกรดไหลย้อนสามระยะด้วยอาหารจากธรรมชาติใครก็ตามนะครับที่กำลังมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนทรมานจุกอืดแน่นท้องในแต่ละวันแทบจะดื่มจะกินไม่ได้เลยซูบผอมน้ำหนักลดผมจะมาบอกครับว่ากรดไหลย้อนทั้งสามระยะเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรและจะมีวิธีการจัดการด้วยอาหารจากธรรมชาติอะไรบ้างที่ทำให้มันดีขึ้นกรดไหลย้อนระยะที่หนึ่งเกิดจากระบบย่อยอาหารของเราอ่อนแอลงจะย่อยยากทำให้อาหารเนี่ยตกค้างอยู่ในกระเพาะนานขึ้นเกิดแก๊สทำให้เยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะบางลงก็จะมีปัญหาแสบร้อนท้องตามมาอีกลมที่มีอยู่เยอะที่กระเพาะอาหารดันละอองน้ำย่อยขึ้นมาจะทำให้เรามีอาการจุกแน่นลิ้นปี่แสบร้อนหน้าอกจุกลำคอแสบร้อนลำคอนั่นเองครับและสำหรับวิธีการดูแลกรดไหลย้อนระยะที่หนึ่งเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้ดีอาหารที่ย่อยยากอาหารแปรรูปปิ้งย่างทอดน้ำดื่มอัดลมแอลกอฮอล์ต้องดื่มให้น้อยลงอันที่สองครับต้องควบคุมอารมณ์จิตใจความเครียดให้ดีเพราะทุกครั้งที่เรามีความเครียดจะทำให้น้ำย่อยหลั่งตลอดเวลาเยื่อเมือกเคลือบกระเพาะก็จะบางลมก็จะเกิดระบบย่อยก็จะอ่อนแอนั่นเองครับอันที่สามอาหารที่จะเข้ามาฟื้นฟูทำให้กระเพาะเราแข็งแรงขึ้นกระเจี๊ยบเขียวลวกกล้วยดิบมันจะเข้าไปลดอาการแสบร้อนท้องครับฟื้นฟูรักษาอาการอักเสบแผลตามหลอดอาหารเพาะอาหารให้ดียิ่งขึ้นและยังมีส่วนในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอช ไพโลไรอีกด้วยเปปเปอร์มินต์แนะนำให้ดื่มแบบชาขับลมได้ดีมากเพราะเวลาที่ลมมันสะสมอยู่ในท้องเยอะทำให้ระบบย่อยอ่อนแอจุกอืดแน่นท้องทรมานความเครียดก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับมีคนไข้ถามผมระหว่างขิงกับขมิ้นชันเลือกตัวไหนขมิ้นชันมีข้อเสียเยอะมันละลายน้ำได้น้อยดูดซึมตับกินไปแทบไม่มีประโยชน์ครับผมแนะนำขิงครับขับลมระบายลมและช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ดียิ่งขึ้นแก้คลื่นไส้อาเจียนได้ดีมากนะครับแนะนำนะฮะดื่มน้ำขิงคู่กับเปปเปอร์มินต์ตัวนี้จะดีมากครับ